เรื่องของในช่องปากว่ามีปัญหาอะไรที่คนสูงอายุหรือวัยเก๋าเนี่ยเป็นกันเยอะอะค่ะ
บางคนเนี่ยถึงขั้นฟันเรียกว่าเตียนไปทั้งปากอะที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของโรคเหงือกไม่มาตรวจหกเดือนปีหนึ่งหลายปีไม่มาพอมาทีปุ๊บก็คือทนไม่ไหวแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ พี่ผาเป็นวัยเก๋าเนี่ยพี่ผาต้องดูแลตัวเองเริ่มจากอะไรบ้าง
กินอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้มันต้องใช้เหงือกบด
อย่างพี่ผาเนี่ยวัยเก๋าไหมดูที่อายุหรือดูที่หน้ากันแน่เนี่ย
ถ้าถามหมอนะหมอว่าวัยเก๋ามีหลายเวล
อ่ะฮะ เออ
<laughs> เรื่องสุขภาพปากสุขภาพฟันของวัยเก๋าติดตามช่องนี้กันได้เลยนะคะหมอภัคนะคะเป็นผู้บริหารคลินิกทันตกรรม The Ivory ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกับพี่ผานะคะ
พี่ผานะคะวันนี้ก็อยากจะมาสัมภาษณ์คุณหมอภัคนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ดีใจจังเลยที่ได้เจอได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยมีเรื่องของการให้ความรู้เนี่ยเรื่องของวัยเก๋าคือพี่ผาก็เป็นวัยเก๋าเนอะตั้งใจที่จะมาคุยกับคุณหมอในเรื่องของฟันเรื่องของในช่องปากว่ามีปัญหาอะไรที่คนสูงอายุหรือวัยเก๋าเนี่ยเป็นกันเยอะอะค่ะ
เช่นกัน ค่ะ หลักๆเลยนะคะที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของฟันสึกแตกหัก
อืม
เนื่องจากเวลาเราใช้ของนานๆเนี่ยของมันก็ย่อมมีการเสื่อมไปตามกาลเวลาเนาะ
ใช่เลย
ฟันก็เหมือนกันนะคะแล้วยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่ชอบทานของแข็งของเหนียวชอบกินถั่ว
ค่ะ อืม อุ๊ยชอบเลยแหละเออแล้ว
<laughs> อะไรพวกนี้นะคะ <laughs> เนี่ยมันก็จะสึกมาเรื่อยๆพอมันถึงอายุที่เป็นวัยเก๋าแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะเริ่มออกอาการเยอะ
ค่ะ อืม
สึกแล้วก็แตกแตกน้อยๆอุดได้แตกเยอะต้องครอบฟันแต่ถ้าแตกจนถึงขั้นผ่าลงไปถึงรากเลยด้วยก็คือถอนแล้วก็แนะนำใส่เป็นรากเทียมอันนี้เรียกว่าเป็นปัญหาแรกๆที่เจอเยอะหรือคนที่แรงกัดเยอะๆรวมถึงแม้กระทั่งคนที่เป็นคนนอนกัดฟันตอนนอนกัดฟันนะคะเราไม่รู้สึกตัว
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
แรงกัดเนี่ยเรียกว่ามันจะมากกว่าแรงที่เราเคี้ยวข้าวปกติอยู่แบบหลายเท่ามากบางคนเนี่ยถึงขั้นฟันเรียกว่าเตียนไปทั้งปากอะต้องทำการรักษาที่เรียกว่าทำทั้งปากถ้าศัพท์การแพทย์เขาเรียกว่า
คืออย่าง
full mouth rehab งานใหญ่มากแล้วก็ข้อเสียก็คือการที่ฟันมันสึกเตี้ยไปทั้งปากเนี่ยหน้าก็จะยิ่งดูอายุมากขึ้นอีกเพราะว่า dimension อะความยาวตรงนี้ค่ะมันจะหดสั้นลง
ส่วนนี้อ๋อสั้นลงก็แก่
มันจะดูย่นลงแล้วก็จะยิ่งดูแก่ขึ้นอีก
ชรา
<laughs> ต้องครอบทั้งปากใหม่ทั้งหมดบางซี่ต้องรักษารากด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราต้องยกระดับขึ้นมาด้วยหมายความว่าฟันเนี่ยมันเคยสูงอยู่มันเตี้ยลงแล้วมันก็สบกันแบบเตี้ยๆแต่การบูรณะขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำให้เขาสูงขึ้นมาที่ยากอีกเพราะว่าคนไข้ก็ต้องปรับตัวเพราะว่าเขาชินกับการที่ฟันเขาเตี้ยๆแต่ว่าเราไม่สามารถบูรณะให้มันเตี้ยๆอย่างนั้นได้มันมันไม่ได้มันผิดมันผิดหลักนะคะคนไข้ก็ต้องมาปรับตัวกับความสูงใหม่พอยิ่งมีอายุแล้วด้วยก็ต้องมาปรับตัวอย่างนี้อีก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อื มลำบากเนาะ
มันก็ยิ่งยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดรู้ตัวนอนกัดฟันเนี่ยควรจะพบหมอฟัน
ค่ะ
แล้วก็หมอก็จะรักษาด้วยการให้ใส่เฝือกสบฟันตอนกลางคืน ใครรู้ตัวตั้งแต่หนุ่มสาวเนี่ยทำไว้ก่อนได้เลยนะคะ
อ้าวเหรอคะหมอคะเมื่อสักครู่ที่คุณหมอพูดว่าการเคี้ยวของแข็งทีนี้พี่ผาอยากจะรู้ว่าไอ้ของแข็งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ถั่ว
ถั่ว
กระดูกอ่อน
ชอบเลยอะ
พวกข้อกึบๆพวกนั้นนะคะ
อ๋อเอ็นข้อไก่อะไรประมาณเนี้ยอะฮะ
ใช่ๆ อย่างนั้นนะคะ ที่เห็นจะทานกันบ่อย
ปลากรอบๆไหมอืม
ก็ใช่ ก็ใช่ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ถึงขนาดห้ามกินนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเคี้ยวอ่ะเราระมัดระวังมันขึ้น เข้าใจอ่ะของพวกนี้เคี้ยวแล้วมันมันเนาะ
มันเป็นของชอบอะ
เอ่อ ยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งกัดแรงขึ้น
ใช่ค่ะ
เราก็โอเค เคี้ยวด้วยสติมากขึ้น
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็ แล้วก็ไม่ได้โอ้โหทานมันเยอะขนาดนั้นประจำขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ประจำ คือเราอยากรับประทานถั่วเราก็เอาสัก สี่ห้า เม็ดอ่าแค่นี้พอให้ฟันได้ขบเคี้ยวแต่ไม่มากเกินไป
อ่า อ่า
มาดูในเรื่องของผู้สูงอายุที่เกี่ยวข้องกันอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของฟันเนี่ย คุณหมอคิดว่าปัญหาต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรบ้างอะคะ
อ๋อเรื่องที่สองที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของโรคเหงือก
อืม อืม ค่ะ
อันนี้ก็มักจะเจอในผู้ใหญ่ที่ดูแลเรื่องช่องปากได้ไม่ค่อยดี คือมันไม่ใช่โรคเหงือกแค่แบบเหงือกอักเสบ
ค่ะ
นะคะ มันเป็นโรคเหงือกที่ขั้นเรียกว่าเป็นโรคปริทัน โรคปริทันแปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าใต้เหงือกอะค่ะมันมีกระดูกอยู่เนาะกระดูกล้อมรอบอยู่แต่ไอกระดูกนั้นเนี่ยมันล่นลงไปด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าถ่ายเอ็กซเรย์ปุ๊บเนี่ยหมอจะรู้เลยอ่ะอันนี้โรคเหงือกแล้ว
แล้วถ้ายิง ยิงฟันมาปุ๊บเนี่ย แต่ว่าคนไข้อ้าปากให้คุณหมอดูอะ คุณหมอจะรู้ทันทีเลยใช่ไหม มันบวมไหมอะคะ?
ถ้ามันยังไม่ได้อักเสบมาก มันก็จะไม่ได้บวม แต่ที่เห็นชัดๆคือเหงือกมันร่น โรคเหงือกมันหลายแบบค่ะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะแบบไปหมดเลย
ค่ะ
หมายถึงว่าเนื่องจากกระดูกมันอยู่รอบๆฟันใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
บางที่เนี่ยมันก็จะเป็นแค่เหมือนเหวลงไปบางจุด อันนั้นน่ะรักษาไม่ยาก ทำความสะอาดตรงนั้นให้ดี ร่างกายเขาจะค่อยๆตอบสนอง ปิดกลับขึ้นมาได้ ถ้าคนไข้ยังดูแลต่อได้ดีนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ของคนสูงอายุที่เจอเนี่ย
อืม
มันจะเป็นมากกว่านั้น เพราะมันจะแบบไปหมดเลย มันล่นไปทั้งหมดเลย หลายๆคนเป็นหนักก็คือฟันบนฟันล่างอ่ะ คือระดับกระดูกเตี้ยลงไปหมดเลย ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆ มันเหมือนบ้านก็ต้องมีเสาเข็มเนาะเหมือนเสาเข็มมันโผล่อะค่ะ
ใช่
เพราะว่าดินมันทรุดลง
อ๋อเข้าใจเลยนะเห็นภาพเลย
พอดินมันทรุดลงเกิดอะไรขึ้น ฟันก็โยก
ใช่ค่ะ
ถ้าโยกเยอะๆก็คือก็ต้องถอน แล้วพอโรคเหงือกอะค่ะ โอเค ถอนไปอะเติมรากเทียมได้ แต่รากเทียมอะข้อดีคือมันไม่ผุนะคะ แต่มันเป็นโรคเหงือกได้ รากเทียมเขาต้องยึดกับกระดูกไงคะ
อืม อ๋อค่ะ
การเป็นโรคเหงือกเมื่อกี้ที่บอกว่านั่นก็คือการที่กระดูกมันร่นลงไป
ค่ะ
ถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยกระดูกมันก็ร่นลงไปได้ ตัวรากก็โผล่ก็ต้องเอาออกเหมือนกัน
อ้อ
<laughs> อย่างคนที่แรงกัดเยอะๆชอบทานของแข็งมากๆ คุณพ่อคุณแม่ที่ชอบทานของแข็งมากๆ
ค่ะ ค่ะ
ฝังรากเทียมไปเสร็จ อันนั้นก็จะต้องระวังว่าเออมันก็ทานได้นะ แต่ให้มันอาจจะ
น้อยลง
น้อยลงหน่อย
อา
มีสติในการเคี้ยวมากขึ้นมันก็จะไม่เกิดปัญหารากเทียมแตกหักแต่อันนี้ของปัญหาของโรคเหงือกก็คือว่าทำเสร็จปุ๊บแปรงฟันให้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ๆ ๆ ค่ะ
เพราะว่าถ้าแปรงฟันไม่ดีเนี่ยกระดูกหายไปรากเทียมโผล่เอาออกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ โอ้ สรุปแล้วก็คือในเรื่องของการที่เราจะดูแลฟันเนี่ย มันต้องดูแลกันตั้งแต่ยังไม่ถึงวัยเก๋า
อ่าถูก
แล้วก็คือถ้าจะเรียกอย่างงั้น ก็คือเริ่มตั้งแต่เริ่มเป็นเด็กเลย เริ่มมีฟัน ถูกต้องไหมอะคะ?
จริงๆต้องอันนี้ก็มีคำถามที่หมอเจอบ่อย ทั้งเพื่อนหมอแบบอารมณ์วัยแม่ๆคุณแม่ยังสาวมีลูก
อาใช่ๆ
เอ้ยแกแก
นี
ลูกฉันต้องหาหมอฟันครั้งแรกเมื่อไหร่
้
ก็จะบอกไปเลยว่า
อ๋อ ค่ะ
ซี่แรกขึ้นมาเลยนะ เพราะบางคนก็จะเข้าใจผิดว่าเอ้ยรอฟันน้ำนมขึ้นครบก่อนไหม หรือฟันน้ำนมช่างมันเถอะเดี๋ยวก็มีฟันแท้มาใหม่
ค่ะ อา เข้าใจอย่างงั้นเลยเข้าใจใช่ค่ะ
อ่ะอันนั้นคือแบบไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยเพราะว่าอ่ะหนึ่งก่อนว่าเอ้ยทำไมตั้งแต่ฟันแท้ซี่แรกขึ้นอ่ะซี่แรกเนี่ยเขาจะขึ้นฟันหน้าล่างเล็กๆประมาณหกเดือนมาก่อนเนี่ยตอนแรกๆอ่ะจะยังไม่ทำอะไรเยอะหรอกค่ะเราจะให้เด็กเขาได้ซึมซับบรรยากาศคุ้นชินว่าเอ้ยเจอหมอฟันเป็นอย่างนี้นะขั้นตอนแบบนี้นะทำฟันไม่มีอะไรอย่างมากก็ทาฟลูออไรด์มานับฟันกันเหมือนมาเล่นเหมือืนมาเล่นกับคุณหมอให้เขามีทัศนคติที่ดีต่อการทำฟัน
ค่ะ อืม อา ค่ะ ค่ะ อ มค่ะค่ะ อืมดีค่ะ ดี
เพราะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะนี่เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยว่าหมอก็เคยเจอเคสคนไข้ก็ก็หลายคนอยู่ที่
ใช่ค่ะ
panic เลยสำหรับเรื่องการทำฟันคือโอเคเข้าใจอ่ะคนกลัวหมอฟันก็
มาก
กันกันเรื่องธรรมดาแต่มันจะมีคนกลัวถึงขั้นที่เรียกว่าหมอต้องให้ยาคลายกังวลทานก่อนซึ่งทุกเคสเขาก็จะบอกว่าเขามีประสบการณ์การทำฟันที่ไม่ดีบ้างหรือว่าตอนเด็กๆเนี่ยเจอผู้ใหญ่ขู่อย่างเช่นแบบเอ้ยดื้อนักนะจับถอนฟันพาหาหมอฟันนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้แบบต้องต้องบอกว่าไม่ได้
ไม่น่า <chuckles> ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า
ค่ะเพราะว่าจะฝังใจ
ฝังใจ
อา
คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกคนหรือผู้ใหญ่ทุกคนนะคะห้ามขู่เด็กนะคะว่าแบบดื้อจะพาถอนฟันดื้อจะพาไปหาหมอฟันหรืออะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับหมอฟันนะคะไม่นั้นหมอฟันจะทำงานยากมากแล้วมันก็เป็นผลเสียกับตัวเขาเองด้วยแล้วหลายคนเนี่ยคือติดจนถึงเป็นผู้ใหญ่นะคะพอคนที่กลัวหมอฟันอ่ะปัญหาที่เกิดก็คือว่าเขาก็จะเลี่ยงไม่หาเป็นก็ไม่กล้ามาไม่มาตรวจหกเดือนปีนึงหลายปีไม่มาแต่ว่าพอมาทีปุ๊บก็คือทนไม่ไหวแล้วทุกครั้งที่เจอเคสแบบนี้ก็คือมาถึงปุ๊บนี่เรียกว่าตามหลักการเนี่ยมันก็รู้นะคะว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนแต่ว่า
อา ค่ะ ค่ะ หนักคือ
เรียกว่ามันมันเยอะมากบวกกับ budget ของคนไข้ด้วยความกลัวของเขาที่มากด้วย
ใช่ค่ะ อะฮะ
เราจะ handle ยังไง
อาค่ะ
ก็เลยว่าเออเรื่องทัศนคติสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นถ้าหมอเจอคนไข้ที่แบบเนี่ยรู้ไหมผมกลัวหมอฟันมากเลย
คุณหมอทำไงคะ?
ก็จะคุยให้เขารู้สึกสบายใจก็ค่อยๆทำมือเบาแล้วบอกมีอะไรยกมือบอกเลยนะจะอยากจะพักจะอะไรคือ
อืม ค่ะ
take time เราจะไม่เร่งเลยว่าแบบเอ้ยครึ่งชั่วโมงฉันต้องเสร็จอะไรอย่างนี้ก็จะบอกเขาเลยว่ายิ่งกลัวยิ่งต้องเจอนะคะยิ่งกลัวยิ่งต้องมาหานะคะยิ่งกลัวมาหาหมอทุกหกเดือนนะคะเพราะว่าการหาหมอทุกหกเดือนเนี่ยขูดหินปูนอย่างมากอะอุดฟันเล็กๆซี่นึงคือมันเจอเร็วมันทำอะไรน้อยมากอะค่ะการที่ทำอะไรเยอะเนี่ยมันทั้งเจ็บตัวเยอะทั้งแพงด้วย
ค่ะ <chuckles> ต้องเจอ ค่ะ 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 แพงด้วย ค่าใช้จ่ายก็จะ
ใช่
เพิ่มขึ้น แล้วก็ระยะเวลาก็เยอะขึ้น
ใช่
แล้วก็มีผล่ต่อสุขภาพด้วย
ใช ใช่
ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าพี่ผาเป็นวัยเก๋าเนี่ย
ค่ะ
พี่ผาต้องดูแลตัวเองเริ่มจากอะไรบ้าง สมมติว่าไม่ได้ดูแลมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะ แต่เผอิญว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าเราอยู่ในวัยเก๋าแล้วเนี่ย
อืม
ลำดับแรกที่ยังไม่มีอาการ คุณหมอแนะนำว่าควรจะต้องทำอะไรก่อน
อันดับแรกมาหาหมอก่อนค่ะ
อ๋อมาหาหมอก่อนนะคะค่ะ
<chuckles> ให้หมอดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
นะคะ ก็แล้วแต่มากน้อยแต่ละคน
ที่พี่ผาเคยเจอมาเนี่ยนะคะ คือบางทีมาด้วยด้วยอาการใดอาการหนึ่ง อย่างเช่นมีอาการปวดฟันมาก
อืม
มาถึงก็มาบอกคุณหมอ ฉันน่ะปวดฟันมากเลย แต่ไม่ได้บอกสาเหตุที่ว่าเดิมอ่ะก่อนที่จะปวดอ่ะเป็นอะไร อย่างนี้คนคุณหมอเคยเจอไหม
<chuckles> ก็เยอะค่ะ
เยอะมากใช่ไหม
<laughs> จะแอบแบบไม่บอก
ค่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าหลายครั้งหมอรู้นะ
เออ ค่ะ เอา แล้วรู้ไม่รู้อะค่ะ
เออ คือสภาพช่องปากมันบอกอะ
อืม คุณหมอคิดว่าถ้าเป็นวัยเก๋าเนี่ย
อืม
เราควรจะต้องเริ่มดูแลตั้งแต่อายุเท่าไหร่ หรือว่ามีข้อกำหนดอะไรไหมอะคะ ในส่วนของการป้องกันในเรื่องของทันตกรรม
หาหมอฟันทุก หก เดือนแต่ถ้าบางคนเป็นโรคเหงือกเนี่ยอาจจะกลายเป็นทุก
อืม
สาม เดือนนะคะ
ทุกสามเดือน
แล้วก็พิเศษนิดนึงถ้ามีการใส่ฟันปลอม
ค่ะ
นะคะ อาจจะต้องมีการดูแลเพิ่มเติม เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ฟันปลอมดูแลยังไงทำความสะอาดยังไงยิ่งถ้าเป็นมีฟันหน้าด้วยเนี่ย
ค่ะอา ค่ะ
บางคนก็จะแบบแอบใส่ตอนกลางคืนด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือใส่ทั้งวันทั้งคืน ซึ่งหมอก็จะบอกว่ากลางคืนต้องถอด
กลางคืนต้องถอด
ฟันปลอมถอดได้ตอนนอนต้องถอด หนึ่งแน่นอนมันจะได้ไม่หล่นหลุดระหว่างเรานอนเนาะ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือการที่ฟันปลอมมันกดตลอดเวลาค่ะ เหงือกมันไม่ได้พัก
อืม ค่ะ
พอเหงือกมันไม่ได้พักเนี่ย กระดูกข้างล่างมันก็ถูกมีแรงกดตลอดการที่ถูกแรงกดตลอด
อืมค่ะ
กระดูกมันตอบสนองนะคะ
ค่ะ
มันละลายค่ะ
อ๋อ ทีนี้ปัญหาที่เจอในวัยเก๋า
<chuckles>
แล้วคุณหมออยากจะแนะนำผู้ที่ชมอยู่เนี่ยว่า จะแนะนำยังไงบ้างที่ให้เขารู้สึกว่ามันต้องดูแลนะ ต้องสามารถที่จะอยู่กับชีวิตที่เราใช้ฟันดีๆได้ตลอดอะค่ะ
เออจริงๆเรื่องฟันแต่หลายคนจะมองว่าเอ้ยมันเรื่องเล็กๆก็แค่ฟันนะคะ แต่ว่าฟันมันคือระบบหนึ่งของการย่อยอาหาร คือคนไข้ฟันน้อยลงแล้วก็ไม่ได้ทำฟันปลอมทำอะไรทดแทนนะ ระบบย่อยอาหารเนี่ยมันจะหนักที่กระเพาะมาก แล้วก็จะเป็นโรคกระเพาะต่อ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องระบบทางเดินอาหารอะไร
หือ
คือมันเรียกว่ามันมัน
มาหมดเลย
มันเชื่อมกันหมดหรือไปที่กินอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้
อืม
มันต้องใช้เหงือกบดก็ได้แต่กินอ่อนๆ
อ้อ
ยิ่งถ้าเป็นคนชอบทานเนาะ
ค่ะ
ก็จะแบบมันไม่อร่อย ไม่อร่อย ไม่อยากกิน ไปไปมาๆขาดสารอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญมาก
อันนี้เจอเยอะคุณแม่อะเป็นอยู่
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าฟันปลอมทดแทนให้มันดียังไงนะคะ มันก็ไม่เท่าฟันธรรมชาติ เนื่องจากมันมีเรื่องของเส้นประสาทอยู่รอบๆตัวรากอะค่ะ มันจะมีพวกเส้นใยอยู่ มันจะมีการยืดหยุ่นอะไรได้บ้าง คือการเคี้ยวมันความสัมผัสอะไรอะค่ะถ้าเราไม่ได้สังเกตจะไม่รู้เนาะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเริ่มใส่ฟันปลอมเมื่อไหร่อะ เราจะรู้แน่นอนว่าเฮ้ย
อือฮึ
มันเคี้ยวอาหารมันไม่อร่อยเหมือนเดิม สำคัญอยากให้รักษาฟันธรรมชาติเอาไว้ให้ดีที่สุด แต่ถ้าจำเป็นว่าฟันถอนไปแล้วเนี่ย ยังไงก็ควรทำฟันปลอมทดแทน เพราะว่าดีกว่าเอาเหงือกบดเนาะ ยิ่ง คนวัยเก่าเนาะเราต้องการสารอาหารที่
มีประโยชน์
มีประโยชน์
ใช่
นะคะเออแล้วให้แบบร่างกายเรายังได้แบบกระฉับกระเฉงได้อยู่เนาะ
ถูกค่ะ คุณหมอคะที่บอกว่าวัยเก๋าที่คุณหมอพูดอะพี่ผาอยากจะทราบเหลือเกินว่าอย่างพี่ผาเนี่ยวัยเก๋าไหมดูที่อายุหรือดูที่หน้ากันแน่เนี่ย
ถ้าถามหมอนะหมอว่าวัยเก๋ามีหลายเวล
อะฮะ เออเวลไหนบ้าง <chuckles>
มีหลายเวลก็อาจจะสักห้าสิบห้าขึ้นไปจนถึงแบบหกสิบห้าเนี่ยเริ่มวัยเก๋าแล้วล่ะวัยเก๋าเริ่มต้นกระฉับกระเฉ
ระดับต้นไหม ระดับต้นอ่ายังทำอะไรได้อยู่ค่ะ
ง อ่ากระฉับกระเฉงพอเริ่มแบบสักหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าก็จะเริ่มช้าลงอะไรบ้างแล้วก็อันนั้นก็เริ่มซีเนียร์จริงๆแล้วถ้าถัดจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสมัยนี้ต้องยอมรับนะคะว่าแบบเทคโนโลยีการแพทย์มันดีขึ้น
ค่ะ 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 ดีขึ้น
อ่าแล้วก็คนหันมารักสุขภาพมากขึ้นแล้วหนึ่งในเรื่องที่เราคุยอยู่เนี่ยก็คือเรื่องของสุขภาพเหมือนกันเนาะที่มันส่งผลกับร่างกาย
ก็ ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะว่าหมอเพิ่งไปดูเห็นเขามีตอนนี้คุยถึงเรื่อง Blue Zone ที่ว่ามีคนอายุมากอยู่กันถึงมากกว่าร้อยปีแล้วยังกระฉับกระเฉงบางคนนี่ถึงกับขี่ม้าได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมอก็คาดหวังว่าเอออยากจะเป็นส่วนหนึ่งให้วัยเก๋าเมืองไทยได้มี
อา
Blue Zone กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่าอย่างพี่ผาเองหมอก็ชอบนะคะแบบกระฉับกระเฉง
อ๋อ ต้องต้องทำตัวแบบนี้ไว้ <chuckles>
เมื่อเมื่อกี้พี่ผาถามว่าอย่างพี่ผาวัยเก๋านี่ถึงกับแบบเอ๊ะ
เก่าหรือยังไม่เข้าใจตัวเอง
ไม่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 เริ่มเริ่มงงเหมือนกัน
<chuckles> คุณหมอคะเมื่อสักครู่ที่คุยกันอะตัวของพี่ผาเนี่ยบางทีจะมีอาการเสียวฟันเวลาเราเคี้ยวอาหารแล้วมันจะแป๊บไปมันคือยังไงคะ
อืม มันเกิดจากที่เมื่อกี้ที่พูดเลยค่ะคือเรื่องของเหงือกมันร่นลงไป
ค่ะ อืม
พอเหงือกร่นลงไปเนี่ยตัวรากฟันโผล่มันก็ทำให้เสียวฟันง่ายก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมรากฟันแล้วถึงเสียวฟันล่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวฟันเนี่ยมันทำตามธรรมชาติอะค่ะเขาก็จะต้องมีระบบของเขาเนาะเขาก็จะมีตัวที่เรียกว่าสารเคลือบฟันคือมี enamel อยู่เรียกขอเรียกศัพท์การแพทย์กันตัวเคลือบฟันอยู่ชั้นนอกที่เขาบอกว่าให้เคลือบฟันแข็งแรงอะไรเนี่ยแหละค่ะต้องใช้ยาสีฟันมีฟลูออไรด์ก็คือตัวนี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ เคลือบฟัน อ๋อ
อ่ะตัวนี้มันเป็นตัวที่คอยทำให้เราไม่ sensitive ไม่ไม่เสียวฟัน
ถ้าอย่างนั้นก็คืออย่างรับประทานของเปรี้ยวๆอะตัวเนี้ยก็คือเคลือบฟันเสียไปหรือว่ายังไงนะคะ
อ่ะภาวะความเป็นกรดอะค่ะเปรี้ยวเนี่ยคือเท่ากับภาวะความเป็นกรด
ค่ะ อ๋อ
มันทำให้เนื้อฟันหรือต่างๆเนี่ยมันนิ่มพอมันนิ่มแล้วมันจะ
ค่ะ
sensitive
ค่ะ
อันนี้โยงไปถึงเรื่องของฟันผุด้วยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
นะคะเรื่องของฟันผุบอกก่อนว่ามันเกิดจากปัจจัยอย่างนี้ค่ะคือต้องมีเชื้อฟันผุก่อนถ้าศัพท์การแพทย์เขาเรียกว่า Streptococcus มันก็คือมีเชื้อฟันผุ
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีระยะเวลาแล้วก็น้ำตาล
อืมน้ำตาลด้วย
ใช่แล้วน้ำตาลเกี่ยวอะไรก็คือเชื้อเนี่ยมันเอาน้ำตาลไปกิน
อ๋อ
เอาไปกินเสร็จผลิตกรดขึ้นมา
อืมก็เลยทำให้ฟันผุ
ใช่ก็เลยทำให้ฟันผุแต่ว่าก็คือเรื่องของระยะเวลาที่เหมาะสมด้วยนะคะหมายความว่าถ้าเราแปรงฟันได้ดีเรื่อยๆเรากินน้ำตาลก็จริงแต่เราแบบ
อา ค่ะ ค่ะ แต่ว่ารีบแปรงฟัน
แต่เราแปรงฟันดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยตรงนั้นไปได้บ้าง
อืมค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเป็นกรดแล้วเสียวฟันล่ะก็นั่นแหละค่ะคือภาวะความเป็นกรดในช่องปากนี่แหละซึ่งอันนี้ก็จะจะขอโยงไปถึงเรื่องต่อไปของปัญหาของวัยเก๋าเนาะคือพอเหมือนร่างกายเรามันใช้งานมานานค่ะทุกอย่างมันก็เสื่อมถอยรวมถึงต่อมน้ำลายด้วย
อืม อืมค่ะ
มันผลิตน้ำลายได้น้อยลงนะคะซึ่งน้ำลายเนี่ยมีส่วนมากๆในการช่วยเรื่องของภาวะความเป็นกรดในช่องปาก
อ๋อ ค่ะ
น้ำลายมันเป็นกลางเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ภาวะในปากเราควรจะเป็นกลาง การที่น้ำลายน้อยก็แปลว่าเราใช้เวลานานขึ้นกว่าจะกินอาหารอะไรปุ๊บเกิดภาวะเป็นกรดอะไรขึ้นมากว่ามันจะกลายเป็นกลางได้
อืม
เพราะนั้นก็เสี่ยงต่อฟันผุง่ายขึ้นแล้วยิ่งถ้าบวกกลับไปว่าเอ้ยมีเหงือกร่นด้วย
อ้อ
มีรากโผล่แล้วด้วย ตัวรากก็ไม่ได้มีเคลือบฟันครอบด้วยโอ้มันก็เลยยิ่งทั้งผุทั้งมันก็เลยเรียกว่าก็ต้องดูแลให้ดี
อืม หลายปัจจัย อืม อืมค่ะ
นะคะต้องดูแลให้ดี
ค่ะวันนี้พี่ผาก็ได้ความรู้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าตอนแรกเข้ามาเนี่ยจะบอกเลยว่ากลัวคุณหมอมากเพราะว่าเป็นคนโดยปกติแล้วก็คือไม่ชอบพบหมอฟันอย่างที่คุณหมอได้เล่าไปแล้วกลัวมากเลยแต่พอวันนี้มาแล้วมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะเพราะว่าการที่พบหมอฟันเนี่ยเราจะได้ความรู้จากคุณหมอคุณหมอไม่ได้มาถึงแล้วอ้าปากเราทำฟันเลยแต่คุณหมอมานั่งแนะนำว่ามันเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจากอะไรและที่สำคัญก็คือพี่ผาได้ความรู้จากคุณหมอแล้วเนี่ยกลับไปทำที่บ้านได้อ่าแล้วถ้าถ้าใครยังไม่รู้นะคะตอนนี้เรามีทันตแพทย์ที่ไม่ใช่เพียงการรักษาแต่เป็นทันตกรรมป้องกันสามารถขอคำปรึกษาคอมเมนต์มาได้เลยค่ะไม่ต้องกลัวหมอนะคะกลัวที่จะเสียฟันดีๆดีกว่าค่ะ
ฝากติดตามช่อง Fun Fanclub ให้หมอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะ เพราะสุขภาพฟันที่ดีควรมีกันทุกคนค่ะ